ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้าสวัสดีค่ะกลับมาพบกับยีนออโต้คาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะสดๆร้อนๆเลยเป็นการนะคะซื้อไวส่งไวนะคะซื้อซื้อวันเดียวจบเลยนะคะ HONDA CITY นะคะปี สองพันสิบสาม สีขาวเนาะให้กับคุณเจนนี่แล้วก็ทางครอบครัวนะคะค่ะเอ่อคุณเจนนี่คะรู้จักเต็นท์นี้ได้ยังไงอะคะ
ก็พี่ชายแนะนำมาค่ะแล้วก็บอกว่าเต็นท์นี้คือราคาดีค่ะแล้วก็รถสวยค่ะ
ได้ตัดสินใจซื้อเลยเนาะวันนี้ซื้อสดเลย
ใช่ค่ะซื้อสด
นะคะแล้วก็เอ่อคุณเจนนี่มีความประทับใจอะไรกับเซลล์แล้วก็กับทางเต็นท์บ้างคะ
ก็เซลล์บริการดีค่ะพูดจาน่ารัก <laughs> แล้วก็เป็นกันเองมากเลยค่ะดูแลบริการดี
ค่ะอยากจะให้พี่เจนนี่ฝากถึงคนที่กำลังมองหารถยนต์มือสองแบบพี่เจนนี่อย่างเงี้ยค่ะฝากเต็นท์ยีนนิดนึง
ค่ะเต็นท์เต็นท์นี้แนะนำค่ะเพราะว่า เซลล์ค่อนข้างน่ารักเลยค่ะแล้วก็รถดีมากสภาพดีแล้วก็ดูแลทุกอย่างค่ะไม่ว่าเรื่องความสะอาดเรื่องรับประกันรถทุกอย่างคือ ดีเยี่ยมค่ะ
พูดพูดไหมคะ
ใช่ครับ
<laughs> โอเคค่ะก็ยังไงปิงก็ขอให้ครอบครัวพี่เจนนี่นะคะขับขี่คันนี้อย่างปลอดภัยเฮงๆรวยๆทุกเส้นทางแล้วก็ใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองไม่ว่าจะซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะเอ่อยีนออโต้คาร์ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
สวยรถงามคุณภาพ มีที่นี่ที่เดียว ยีนออโต้คาร์สวยเข้มดุดัน ไม่เกรงใจใคร